ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ของการดื่มน้ำกินน้ำจิบน้ำใต้ศอก ฟังทางนี้ สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะปรึกษากับผมทั้งทางโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือว่ามาเจอตัวสามารถติดต่อมาทางไลน์นี้เลยนะครับ เอาละครับเรามาดูนะฮะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เราคุณหรือใครก็ตามที่ไปอยู่อยู่ในสถานการณ์น้ำใต้ศอกคุณจะออกมายังไงดี
รู้จักผู้ชายคนนึงมาเจ็ดปีค่ะ แต่ครั้งแรกเราคิดกับเขาแค่ one night stand ค่ะ แต่เรามีอะไรกันมาเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่มีสถานะค่ะ จนเราหนีเขาไปมีคนอื่นแล้วก็มีลูกกับคนใหม่ วันหนึ่งเราเลิกกับพ่อของลูก เราไม่มีใคร แต่เขามีแฟนใหม่แล้ว วันหนึ่งเรากลับมาเจอกันแล้วเราก็มีอะไรกันมาตลอดหนึ่งปี แต่เขาก็ยังไม่เลิกกับแฟนเขา เพราะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นช่วยเหลือเขาหลายอย่างเวลาลำบาก มันไม่ยุติธรรมกับเขา แต่เราก็รักเหมือนกันทิ้งเราไม่ได้ เราควรจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ให้เราเลิกออกมาแบบไม่เจ็บค่ะ
กฎข้อแรกคืออย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของทฤษฎีไม่เคยผิดนะการปฏิบัติตัวต่างหากที่ผิดที่สร้างความทุกข์ได้คราวนี้พอมันเข้าไปแล้วเนี่ยเขาคงไม่เลิกหรอกกับแฟนเขานั่นแปลว่าวิธีคิดกับผู้หญิงคนนี้คือถ้าจะอยู่ต่อไปมันก็จะอยู่ด้วยแบบภาษาละครเขาเรียกอะไรกินน้ำใต้ศอกฮะ มันทุกข์ระทมอ่ะแล้วมันก็ต้องลากไปแอบคบเข้าไปในรีสอร์ทถูกๆเหม็นอับต้องไม่ให้ใครอื่นคนอื่นเห็นเลยมันก็จะอยู่ในโหมดนี้ไปเรื่อยๆอ่ะนั่นคืออนาคตที่เขามองในขณะเดียวกันเราก็มีโอกาสที่จะเปิดตัวเจอคนอื่นได้เสมอคนเรากลัวความว่างเปล่ามากกว่าความเจ็บปวดนะบางทีเราชินกับความเจ็บปวดรู้ว่ามันเจ็บแค่ไหนรู้ว่าเจ็บแค่ไหนหายเจ็บแค่ไหนดีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เจ็บแต่อีกจุดนึงคือมันโบเลยแต่ลืมไปว่าไอ้โบเนี่ยมันสามารถสร้างอนาคตในรูปแบบที่เราต้องการได้นั่นแปลว่าไอ้จุดเนี้ยคือจุดที่เราจะต้องดันตัวเองไปอยู่เพื่อสร้างอะไรใหม่ขึ้นกับชีวิตคนเรามักจะคิดถึงอดีตที่สวยงามแต่เรากลับไม่คิดถึงอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นกับหลักฐานที่เรามีเขารู้จักผู้ชายคนนี้ดีฮะแล้วผู้ชายคนนี้ก็ซื่อสัตย์พอที่จะบอกว่าผมคงจะไม่เลิกกับเมียแน่ๆเพราะเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือผมและผมก็รักเขาแต่อาจจะไม่ได้พูดประโยคนี้แต่เนื่องจากผู้หญิงคนนี้เขาเป็น friend with benefit กันมาก่อนเขาเป็น one night stand มาก่อนพอมาเจอกันการมีเพศสัมพันธ์สำหรับผู้หญิงคนนี้ในความคิดของผู้ชายคือวิธีพบเจอวิธีพบเจอสำหรับบางคนอาจจะกินกาแฟบางคนอาจจะเดินห้างแต่สำหรับคนนี้คือเอากัน
เหมือนวัวเคยค้า
ไม่ใช่เวยคล้ายๆแบบสมมุติว่าผู้หญิงอย่างจีบคนเนี้ยเรารู้ว่าเรานั่งคุยกับเขาได้เป็นชั่วโมงในร้านกาแฟผู้หญิงคนนี้ชอบเดินห้างผู้หญิงคนนี้อาจจะมีกิจกรรมยังไงแต่สำหรับคนนี้คือเอากันซึ่งเขารู้สึกไม่ได้ไม่ได้มีความรักเลยไงมันเป็นกิจกรรมเฉยๆซึ่งไปเจอกันก็เอากันทีอ่ะแล้วเป็นไงบ้างสบายดีเหรอแล้วก็แยกย้ายอ่ะแต่คราวนี้ผู้หญิงโอ้รักอ่ะมันผูกพันยิ่งมีอะไรกันด้วยกันปุ๊บฮอร์โมนฮอร์โมนมันพลุ่งพล่านอย่างเงี้ยหนังคนละม้วนฮะหนังคนละม้วน เพราะฉะนั้นถามจิ๊บว่าควรจะทำยังไงถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่ก็เอาสิ่งนี้ไปคิดคิดเพื่อจะได้เขียนอนาคตตัวเองว่าถ้าอยู่ตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเอาหรือเปล่าวิธีคิดนี่สำคัญมากคนส่วนใหญ่ที่คิดย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมันเป็นเพราะลักษณะของร่างกายการทำงานของสมองเรามันส่งไปทางนั้นอย่างเดียวเราจะต้องฝืนไม่สังเกตอะคนอยู่ด้วยกันใน toxic relationship เวลาแยกกันแม่งคิดถึงเรื่องดีเวลาอยู่ด้วยกันไม่มีเรื่องดีเลยเพราะมันจะจับผิดแต่เรื่องผิดถูกไหมแต่คราวนี้พอมันห่างกันปึ้งแล้วเรื่องดีโผล่เข้ามาเราต้องฝืนธรรมชาติโดยการมองเรื่องไม่ดีตอนที่เราจะเลิกด้วยซึ่งส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยเรื่องไม่ดีเยอะกว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดีเกือบจะทุกวันแต่เรื่องดีอ่ะคือช่วงเวลาแรกๆที่คบกันไปคิดอยู่ได้เรื่องนั้นอ่ะมันต้องคิดทั้งหมดแล้วถ้าเรารู้ว่าเราต้องเดินออกรู้ว่าเราต้องเลิกเราต้องคิดแอเรียที่มันไม่ดีเพื่อจะฝังมันเข้าไปในความทรงจำว่าเฮ้ยอย่าลืมในสิ่งที่เขาทำกับเราอะไรเงี้ยอย่างที่ผมพูดในคลิปนะฮะทฤษฎีมันไม่เคยหลอกคำถามคือคุณปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าหากเราสามารถเรียนรู้ในการปฏิบัติในการมีความสัมพันธ์ในการมีความคิดตอนที่มีความสัมพันธ์ได้ถูกต้องคุณจะลดความทุกข์ลงได้เยอะเพราะส่วนตัวผมเชื่อนะฮะชีวิตเราเนี่ยในจุดที่เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันแปลว่าเราจะเขียนให้ชีวิตเราเป็นยังไงก็ได้มันเป็น choice choice ทั้งทางทุกข์ก็ได้หรือจะสุขก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณสำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้เรื่องความรักให้ลึกซึ้งนะฮะและสามารถออกมาจากจุดที่มันไม่ดีได้หรือที่ผมมักจะใช้คำว่าตาสว่างหรือมีความรักอย่างฉลาดสามารถติดต่อสอบถามทีมโค้ชของผมได้ทางไลน์นี้นะครับหรือถ้าใครยังไม่พร้อมนะครับที่จะเรียนคอร์สออนไลน์ผ่าน Facebook ก็สามารถสอบถามคำถามเบื้องต้นได้เรายินดีที่จะตอบหรือช่วยเหลือทุกคนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับก็แค่อยากจะบอกให้สุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องความรักกับผู้ชายสบายใจได้เพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ